วันนี้อยู่ที่บรรทัดทองนะครับ จะพามากินร้านปิ้งย่างเขาเพิ่งเปิดใหม่ ไม่กี่วันเองชื่อ Mr. Grill Yakiniku ร้านนี้ขึ้นชื่ออยู่ศาลายา เปิดอยู่ที่นู่นมาร่วม 12 ปีแล้วครับ นี่เขาเพิ่งตัดสินใจมาเปิดตรงบรรทัดทองนะครับ อยู่ใกล้ๆกับจุฬาซอย 36 หรือว่าอุทยาน100 ปีเนี่ย จอดแถวนี้ได้ชั่วโมงละ 20 บาท สั่งมาเต็มโต๊ะเพราะจุดเด่นก็คือไม่แพงนะครับ อย่างชุดประหยัดหมูเนื้อทะเลเขาจะเริ่มต้น 199 มีชุดละ 4 อย่างนะ combo ที่ 299 ก็จะมี 6 อย่าง ชุดซุปเปอร์เนี่ย 599 มีทั้งหมด 13 อย่าง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเติมของได้แบบอย่างละ 50 50 50 อย่างเงี้ย ถ้าไม่กินชุดเนี่ยมาถึงสั่งเป็นแบบจานละ 50 เลยก็ได้นะ อย่างมันปูมิโซะเนี่ย 190 จานที่เป็นผักรวมกิมจิถั่วงอกเนี่ยฮะจะเติมได้ไม่อั้นด้วยแล้วก็ให้เลยนี่เนื้อออสนี่ลงก่อนเลย แต่ละจานเนี่ยเขาจะหมักซอสมาแล้วที่ผสมเป็นสูตรของเขานะครับ อันนี้ก็คือหมู 3 ชั้นที่นี่เขาจะเรียกเบคอนสดนะครับ ซอสเนี่ยมันหมักเข้าเนื้อแล้ว มีรสชาติโดยไม่ต้องจิ้มอะไรเพิ่มแล้วก็ได้เขาสไลด์มาคิดแบบพอดีครับกินเปิดครับกินได้เรื่อยๆข้าวผัดกระเทียม รสชาติดีนี่ครับแบบน้ำจิ้ม โอ้ยจิ้มอร่อย มาที่วากิวบ้างครับจานนี้ 350 มันกำลังแบบโอเคเลยก็จะบอกว่าสั่งแบบเนื้อสัตว์ที่ชอบอะไรก็ได้มากินกับข้าวผัดแค่นี้จบเฮ้ยครับผัก3อย่างที่บอกว่าเติมได้ไม่อั้นไม่คิดอะไรเลยด้วยโอ้โห นี่คืออีกหนึ่งทีเด็ดนะ ที่ต้องลองยำแซลมอนครับดูดีมาก แบบ นี่ครับเรามาลงซีฟู้ดกันบ้างปลาหมึกกำลังแบบสดๆเด้งๆที่อยู่ในกระดองมันจะเป็นคานิมิโซะครับมันปูนะครับกุ้งนี่ก็ดูน่ากินนะผ่ามาให้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย สั่งอันนู้นอันนี้วนไปเรื่อยๆ กินรัวๆเลยจะบอกว่าของเขาดีครับอร่อยด้วยและที่สำคัญคือราคาเนี่ยสบายกระเป๋า นึกถึงเมื่อไหร่ก็แวะมากินได้เรื่อยๆเลย Mr. Grill Yakiniku บรรทัดทองนะครับ อยู่ใกล้สุดก็สังเกตง่ายป้ายจุฬาซอย 36 ครับ